อย่างที่ 3 ก็คือ เรากินอาหารเสริมตัวนั้นนะ โดสสูงเกินเธอโดสสูงเกินไป บางตัวถ้าเรากินเยอะเกินไป ร่างกายเราอ่ะดูดซึมไม่ทันไม่ได้นะมันก็จะเสียของนะแล้วก็ โดสที่ได้ต่อวันอ่ะมันก็จะน้อยเช่นยกตัวอย่างสมมติว่าวิตามินซีเนี่ยเรากินทีเดียวเลย 1,000 มิลลิกรัมเพราะเขาแนะนำว่าควรได้รับวิตามินซีวันละ 1,000 มิลลิกรัมต่อมื้อนะจะให้แบบหลายๆคนได้เข้าใจตรงกันนะ วิตามินซีวันละ 1,000 มิลลิกรัมใช่ แต่ประเด็นก็คือถ้าเราหยิบวิตามินซี1เม็ด 1,000 มิลลิกรัม ใส่ปาก กลืนพร้อมน้ำเนี่ยเราจะได้ไม่ถึง 1,000 มิลลิกรัมเพราะว่า ในร่างกายเรากระบวนการดูดซึมวิตามินซีอ่ะมันจะต้องอาศัย carrier หรือตัวพาวิตามินซีนะเข้าในร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทานวิตามินซี megadose เลย 1,000 มิลลิกรัมฟึบไปเลยอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมี หลายๆส่วนนะครึ่งนึงมันก็จะหายไป ที่เขาบอกฉี่แพงแบบนั้นนะก็คือแบบร่างกายมันดูดซึมไม่ทันก็แนะนำว่าให้แบ่งนะเป็น500 500วันหนึ่งกิน2ครั้งนะคะ500ตอนเช้า500ตอนเย็นแบบนี้ก็ได้เราร่างกายเราอ่ะจะได้วิตามินซีนะได้ 1,000 มิลลิกรัมแต่ถ้าเกิดว่าเราหยอดเข้าปากไปเลยทีเดียว 1,000 มิลลิกรัมร่างกายเราจะไม่ได้ 1,000 มิลลิกรัม เข้าใจไหมต่อข้อ4แบบต่อข้อ4เกิดปฏิกิริยากับอาหารเอาอย่างเงี้ยแล้วกันแต่ไม่ใช่อาหารทุกตัวไง ทีนี้ก็ต้องดูว่า วิตามินที่เรากินน่ะอาหารเสริมที่เรากินเนี่ยมันทำปฏิกิริยากับ อาหารมื้อนั้นๆหรือเปล่า นะถ้าสมมติว่าใช่ ก็เลี่ยงไปเพื่อที่จะไปกินมื้ออื่นซะอ่ะอันเนี้ยคลาสสิกสุดๆนะคนที่จะกินแคลเซียมเราก็จะแบบว่ากินหลังอาหารอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลาที่เราไปได้แคลเซียมมาเรามักจะได้รับว่าให้กินหลังอาหารอะไรเงี้ยเพราะเวลาเรากินอาหารปุ๊บ เราก็กินแคลเซียม เลย ซึ่งปรากฏว่าในอาหารมื้อนั้นๆอย่างเงี้ย มันกลายเป็นแบบ สมมติว่าเรากินแกงขี้เหล็กมื้อนั้น อ้าวแกงขี้เหล็กมันคืออะไรมันคือธาตุเหล็กมันก็คือมีประจุบวกๆแบบเนี้ย นะมันก็แบบว่าชนกันนะจ๊ะมันก็ชนมันก็เด้งกันประจุบวกเหมือนกัน บวกกับบวกเหมือนกันมันก็ชนกันเด้งกันมันก็แย่งกันอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นมันก็จะยิ่งทำให้การดูดซึมแคลเซียมน้อยลง ยิ่งถ้าเกิดว่าใครที่แบบอุ้ยฉันชอบมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแกงขี้เหล็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบจะยิ่งทำให้การที่เรากินแคลเซียมบอกอ้าวทำไมร่างกายก็ยังแบบแคลเซียมก็ไม่ได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่า อย่างที่เจอบ่อยๆนะก็คือกินอาหารที่แบบเป็นลดการดูดซึมของอาหารเสริมตัวที่เรากินอยู่หรืออีกอันนึงทีนี้ต่อมา ข้อ5มาข้อ5ข้อ5ก็คือ เรากินอาหารเสริม รวมกันไปหมดเลยจ้ะ โดยที่เราไม่รู้ว่าอ้าวไอตัวนี้มันห้ามกินด้วยกันหลายตัวเนี่ยนะหลายตัวมันมี ปฏิกิริยากันนะ เอาง่ายๆว่า ห้ามกินด้วยกันอ่ะมันก็มีหลายตัวที่ไม่ควรกินด้วยกัน เมื่อกี้เรายกตัวอย่างอะไร ยกตัวอย่างแคลเซียมเหมือนเดิม แคลเซียมก็ประจุบวกๆก็ไม่ควรที่จะกินกับคู่กับธาตุเหล็กเมื่อกี้แกงขี้เหล็กยังไม่กินเลยเนาะนี่ถ้าเกิดว่าใครที่จะต้องกินเหล็กแล้วมากินในมื้อที่กินกับแคลเซียมด้วยเนี่ยกรุณานะคะแยกมื้อนะจ๊ะแคลเซียมกินมื้อเช้าเหล็กกินมื้อเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรือ อีกอันนึงก็คือ นี่ด้วยแมกนีเซียมเธอแมกนีเซียมก็ประจุ2บวกเหมือนกัน หลายๆคนก็กินแมกนีเซียมก่อนนอนกินแคลเซียมก่อนนอนด้วยอะไรอย่างเงี้ย จับแยกนะจ๊ะจับแยกนะจับแยกมันก็จะถ้ากินพร้อมกันมันไปตีกัน นั้นนึกถึงภาพพอมันไปตีกันมันก็ทำให้การดูดซึมน้อยลงก็จะไม่ได้ผล แบบที่เราอุตส่าห์จ่ายตังค์เพื่อที่จะให้สุขภาพเราดีแต่มันก็จะไม่ได้อย่างที่เราอยากได้ นะ เพราะฉะนั้นมีอาหารเสริม หรือว่าวิตามินเกลือแร่หลายๆตัวที่แบบมันไม่เข้ากัน นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาดูนะว่าแบบตัวนั้นตัวนี้กินได้ไหมหมอเคยทำไลฟ์ละเอียดกว่านี้นะคะก็เดี๋ยวไปหาดูในไลฟ์ย้อนหลังได้นะแต่วันนี้ รวบรวมสาเหตุมาก่อนว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้างเนาะที่แบบทำให้แบบ เรากินแล้วไม่ได้ผลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ ข้อ5แล้วมา สุดท้ายหรือยังข้อ6นะข้อ6ข้อ6เนี่ย เรากินดีทุกอย่างเลย เราแยกมื้อกินเลยเรารู้ว่าอันนี้มันตีกับอันนี้ อันนี้มันตีกันกับยาฉันก็ไม่กิน แยกมื้อกันอันนี้ตีกันกับอาหารเสริมตัวนี้โอเคฉันก็แยกมื้อกันอ๋อวันนี้ กินวันนี้มีผักโขมนะเพราะฉะนั้นไฟเตตมันเยอะไฟเตตมันก็ลดการดูดซึมแบบพวกวิตามินเกลือแร่ใดๆวิตามินด้วยนะวิตามิน B อะไรพวกนี้นะคะก็ต้องกินแยกมื้อไปนะไม่เอามาถ้าช่วงไหนที่แบบ กินพวกไฟเตตกินพวก ที่อาหารที่มีไฟเตตเยอะอาหารที่มีพวก เขาเรียก anti-nutrient นะคะก็คือในกลุ่มของที่แบบมันลดการดูดซึมเลยเราก็ไปแยกไปกินมื้ออื่นที่ไม่มีตัวรบกวน เราทำดีทุกอย่าง สุดท้ายนะ ก็ต้องมาพิจารณาเรื่องนี้นะจ๊ะนั่นก็คือว่า เรา มี อาหาร เรากินอาหารเสริมที่แบบไม่มีคุณภาพเนาะหรือเปล่าถ้าเกิดว่าอาหารเสริมไม่มีคุณภาพเนี่ยมันเป็นคำพูดกว้างมากนะไม่ใช่ว่าแบรนด์นั้นดีแบรนด์นี้ไม่ดีไม่ใช่นะคะปัจจุบันนี้หมอก็เชื่อว่าหลายๆแบรนด์ก็คือทำออกมาแบบด้วยอะไรอะเทคโนโลยีด้วยความรู้ด้วยวัตถุดิบนะกรรมวิธีการผลิตที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ประเด็นอันหนึ่งก็คือเก็บไว้ดีไหมนะมีตั้งแต่ มันเสื่อมจากอะไรล่ะ เสื่อมจากเปิดทิ้งไว้นาน พวกเรารู้ไหมว่าอาหารเสริมทุกตัวเวลาที่เราปุ๊บหมุนป๊อกเปิดแกะฝา ต้องกินให้หมดภายในอย่างช้าที่สุดก็คือ2เดือน อ้าวก็ข้างขวดมันเขียนหมดอายุปีหน้านะคะหมอแต่อันนั้นคือยังไม่เปิด เข้าใจไหม ถ้ายังไม่เปิดอ่ะมันก็จะเป็นตามข้างขวดแต่เมื่อไหร่เปิดกินแล้วอ่ะ ให้ไม่เกิน2เดือนนะคะควรกินให้หมดก็คือเอาง่ายๆเปิดแล้วก็ต้องมีวินัยในการกิน นะไม่เกิน2เดือนเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสไม่ได้หมายความว่ามันจะเสียทุกตัวนะคะแต่มันก็จะมีโอกาสที่จะเสื่อม ตั้งแต่ถ้าอย่างเช่น fish oil เป็นต้นหมอก็จะแนะนำว่า ใครที่แบบกิน fish oil กินวิตามินดีคือมันเป็น oil base นะก็แช่ตู้เย็นไปเลยเพราะว่าก็ลดโอกาสเจอความร้อนแล้วมันก็ออกซิไดซ์กับอากาศอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะเสื่อมเร็วนะคะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้กินให้หมดภายใน2เดือนหลังเปิดดีสุดหรือบางอย่าง ผงยามันชื้นง่ายยิ่งบ้านเรามันร้อนชื้นนะคะเพราะฉะนั้นพอเราเปิดปุ๊บเนี่ยโอกาสที่แบบผงยามันจะจับตัวกันเป็นก้อนมันก็จะมีสูงเพราะอากาศบ้านเรามันเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ เวลาเรากินเข้าไปเนี่ยการแตกตัวมันก็จะไม่เท่ากับการที่เราเปิดแล้วกินให้หมดภายใน2เดือนเห็นไหม ว่าเปิดไปแล้วแบบเปิดไว้6เดือนโอ้แต่มันหมดอายุปีหน้าเดี๋ยวกินต่อละกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ก่อนที่จะกิน อาหารเสริมที่เปิดทิ้งไว้นานๆน่ะเช็คก่อนว่าสีเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยน รูปแบบเปลี่ยนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือมันเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนบางอาหารเสริมบางตัวก็เป็นผงหรือวิตามินเกลือแร่บางตัวอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นผงมันเริ่มจับเป็นก้อนอะไรเงี้ยก็ต้องดูว่าความชื้นก็จะทำให้ตัว supplement พวกนี้มันเสื่อมลงได้นะคะนะ เราต้องเช็คนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยที่เรากินแล้วมันไม่ได้ผลเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะสรุปอีกทีนะจ๊ะว่าเช็คก่อนว่ายาประจำตัวมีไหมโรคประจำตัวมีไหมนะคะซึ่งไอ้พวกนี้มันปัญหาพวกนี้มันแก้ได้หมดนะไม่ใช่บอกว่าอ้าวถ้างั้นฉันกินไม่ได้แล้วเหรอก็ไม่ใช่แต่ว่าเราอาจจะต้องขอคำแนะนำพิเศษหรือละเอียดขึ้นว่าสำหรับเราที่เป็นโรคนี้หรือกินยาตัวนี้อยู่ควรกินอาหารเสริมแบบไหนถึงจะได้ผลดีแบบนี้นะคะ กินผิดเวลา กินโดสสูงเกินไปต่อมื้อนะต่อให้แบบกินถูกต่อวันแต่ต่อมื้อผิดอะไรอย่างเงี้ยนะ มีปฏิกิริยากันเองระหว่างอาหารกับ อาหารเสริมมีปฏิกิริยากันระหว่างอาหารเสริมด้วยกันเองแล้วก็อีกอันนึงก็คืออาหารเสริมมันเสื่อมคุณภาพนะคะอาจจะเปิดไว้นานไปเจอแดดอะไรอย่างเงี้ยยิ่งอากาศบ้านเรานี่แบบ จะบอกให้ว่าแบบตัวร้ายก็ไม่หรอกมันก็ภูมิอากาศก็เหมือนกันอะนะงั้นส่วนใหญ่ ก็ตัวเองมักจะชอบเก็บไว้ในตู้เย็นอะเพราะอย่างน้อยๆแต่ก็กินให้หมดภายในเวลานะถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นอย่างน้อยๆมันก็แบบไม่เจอเรื่องของแบบความร้อนมันจะเร่งเสื่อมได้มากกว่า นะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์เนาะแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะคืนนี้ไปก่อนบ๊ายบายจ้าบาย